สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พาไปขายข้าวโพดค่ะ ทางเส้นนี้ก็จะเป็นทางเส้นที่จะเดินไปสวนน่ะนะคะ ตรงช่วงที่เป็นทางอยู่ติดกับสวนนะคะ มาแอบถ่ายดอกไม้เพื่อนบ้านระหว่างทาง เดินออกไปเพื่อที่จะเอาข้าวโพดไปขายนะคะ ก็มีดาวเรืองนะคะ กับบ้านไม่รู้โรย แล้วก็แอบดูของอีกบ้านหนึ่งนะคะ <laughs> เขาปลูกดอกไม้เอาไว้เยอะมากค่ะในบ้านเขาสวยก็แอบชม ตรงนี้ก็แวะชมกล้วยก่อน ก็อันนี้คือลากลากรถเข็นออกไปนะคะ เอาข้าวโพดใส่รถเข็นไป ก็มือนึงถือกล้อง ภาพอาจจะเวียนหัวสักนิดต้องขออภัยนะคะ <laughs> มือนึงถือกล้อง มือนึงลากรถเข็นค่ะก็ชมวิวข้างทางกันไปเพลินๆนะคะ อ่า คลิปนี้นี่ ตรงช่วงต้นคลิปนี่คือประนอมถ่ายแล้วก็มาอัดเสียงภายหลังนะคะ เพราะว่ารถเข็นเสียงดังค่ะ ลากไปนี่เสียงดัง <laughs> ก็เลยปิดเสียงนะคะ แล้วก็มาพากย์เสียงใหม่ กฐินค่ะกฐิน ยอดอ่อนๆเลยค่ะ แวะชมค่ะ เห็นสวยๆก็เลยแวะถ่ายสักนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยนะคะ เจ้าของเขายังไม่ได้มาปลูกบ้านค่ะ เขาก็ปลูกกล้วยเอาไว้อย่างเดียว สวนตรงด้านหน้าของเราไปนั่นจะเป็นสนามฟุตบอลนะคะ เขาไม่ได้ตัดหญ้าด้านข้างก็เลยมองไม่เห็นสนามนะคะ <laughs> ต้นหญ้าขึ้นบัง เป็นสนามฟุตบอลประจำหมู่บ้าน ก็มีมาแข่งอยู่เรื่อยๆเหมือนกันล่ะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านรับซื้อของเก่านะคะ นี่ค่ะสนามฟุตบอลพอมองเห็นนะคะ ส่วนทางซ้ายมือแล้วนี่ก็จะเป็นห้องเช่าค่ะ ตรงนี้มีห้องเช่าหลายห้องอยู่ แต่คนที่มาเช่าห้องอยู่ตรงนี้นี่ ไม่ค่อยสนับสนุนการค้าเลยค่ะ <laughs> เวลาเอาผักเข้าไปขาย ก็ไม่ค่อยมีคนซื้อค่ะ เข้าไปครั้งหนึ่งก็ขายไม่ค่อยได้ค่ะ เพราะเขาไม่ไม่ซื้อ ก็นู่นนะคะ ตรงปลายทางข้างหน้านั่นค่ะ ที่เราจะขายข้าวโพดนะคะ <laughs> คลิปจะมีสองช่วงนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะจบแล้ว แล้วเดี๋ยวจะมีช่วงที่สองต่อนะคะ ไม่แน่ใจว่าเสียงจะเสมอกันไหม เพราะว่าช่วงที่สองนี่ประนอมจะพูดไปในคลิปเลยค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะคะ วันนี้ตั้งโต๊ะน้อยๆค่ะ พอดีข้าวโพดเหลือแค่ห้าถุงนะคะ วันนี้มีคนสั่งไปก่อนแล้วตอนที่หักมาตอนที่ทำอยู่ที่บ้าน มีคนซื้อไปก่อนแล้วค่ะ สิบกิโล วันนี้เลยเหลือมาที่ณจุดจำหน่ายของเราแค่ห้าถุงนะคะ แค่ห้าถุง เดี๋ยวจะพาไปชมวิวนะคะ เพราะตอนนี้คิดว่าลูกค้ายังไม่มาค่ะ ให้ชมบรรยากาศท้องฟ้านะคะ แดดร่มลมตกค่ะ <laughs> ไม่รู้ฝนตกอยู่ตรงไหน แต่ก็เสี่ยงออกมาเพราะว่าไม่ออกมามันก็จะขายไม่หมด มาตอนนี้ก็ดีจะได้เผื่อขายได้เร็วก็จะได้กลับบ้านเร็วพาชมต้นไม้ต้นหญ้านะคะ ที่ตรงนี้ดีค่ะ ทำเลขายของ เขาก็แบ่งที่ให้มาเช่าอะนะคะ แต่สำหรับเราแล้วเราไม่ได้มีของขายประจำ มันก็คงไม่คุ้ม กับที่เราจะมาเช่านะคะ ก็เลยใช้อาศัยข้างทางเอานะคะ <laughs> นี่ค่ะ ข้างในมีดอกปอเทืองด้วย ก็ตรงนี้เขาเคยปลูกปอเทืองอะนะคะ มีอยู่ต้นเดียว ออกดอกเต็มเลยค่ะ ปอเทือง ก่อนหน้านี้คือว่าเขาปลูกเอาไว้นะคะ ปอเทืองตรงเนี้ยเต็มพื้นที่ ตอนนี้มีแต่ ต้นหญ้านะคะ ไม่รู้เขาเรียกหญ้าอะไรนะคะแบบนี้ ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งได้เลี้ยงนก จะมีนกชอบมากินค่ะ นี่นี่นี่นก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 ค่ะนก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 มากินดอกหญ้า ซูมมากไปก็จะเบลอนะคะ บินหนีไปเลยหนึ่งตัว เหลืออีกสองตัวอยู่ตรงนั้นอ่า บินหนีไปเหมือนกันหมดเลย ว่าจะให้ดูสระน้ำสักหน่อยน่าจะมองไม่เห็น จะมองเห็นไหมนะ ก็ริมขอบสระนี่ก็มีแต่ต้นหญ้าเต็มเลยนั่นแหละค่ะ จะให้ดูสระน้ำ เจ้าของ เจ้าของสินค้ามาเดินถ่ายคลิปอยู่นี่ มีลูกค้ามาหรือเปล่านะ <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ สระน้ำ สระน้ำ แต่ก็นี่นะคะ หญ้ารกไปหน่อย ก็เลยเห็นได้เท่านี้นะคะ ตรงนี้จะมีสระน้ำอยู่หนึ่งสระเมื่อก่อนตอนสักประมาณ กี่ปีแล้ว สักสิบปีได้ ตรงนี้เคยพาหลานๆมาลอยกระทง <laughs> โอเคนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะที่มารับชม ขอทุกท่านจงมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นกเอี้ยง นกเอี้ยง จะส่องเห็นไหม ขอทุกท่านจงมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำงานการใดขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆงานนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ สรุปแล้วส่องไม่เห็นนกเอี้ยงค่ะ เพราะว่าประนอมมองในกล้องไม่เห็นเลย <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ